โปรเจคเตอร์พกพาราคาไม่ถึงพันที่สามารถดู YouTube Netflix ได้โหลดแอปเพิ่มเติมได้ โปรเจคเตอร์รุ่นนี้เลยนะครับ HY สามร้อย Pro ลองเข้า YouTube ตอนนี้เข้ามาที่แอป YouTube แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเลือกดูคลิปวิดีโอสักหนึ่งคลิปนะครับ ภาพความคมชัดระดับ Ultra HD และโปรเจคเตอร์มีลำโพงในตัวนะครับ มีแอป Monomax เอาไว้เปิดดูฟุตบอลได้ มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลีกเอิง คาราบาวครับ ฟุตบอลไทยลีก ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็มีนะครับ หรือจะเอาไว้เปิดดูหนังดูซีรีส์ก็ได้ มี App Store เข้ามาดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ มี Netflix sign in เข้าใช้งาน Netflix ดูภาพยนตร์ได้ มีแอป Google Chrome สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ รองรับสัญญาณ Wi-Fi ห้าจี และ สองจุดสี่จี มี Bluetooth เชื่อมต่อลำโพง Bluetooth ได้ เชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกได้ สามารถตั้งค่าเปลี่ยนภาษาได้ นี่เลยครับโปรเจคเตอร์แบบพกพา รุ่น HY สามร้อย Pro จะมีตัวเครื่อง รีโมทคอนโทรล และสายไฟ สามารถหมุนปรับความคมชัดได้ มีขาตั้งให้ในตัว ด้านล่างเป็นกันลื่น สามารถปรับมุมปรับองศาได้ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ช่องเสียบสาย HDMI ช่องเสียบสายแจ็คหูฟัง ช่องเสียบสาย USB ช่องเสียบปลั๊กไฟ ช่องลำโพง กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามตรงไหน พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ